ค่ะกราบสวัสดีสมาชิกช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดถูกใจให้ แอด บี ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครเข้ามานะคะ เราจะมีเหมือนเดิมเลยนะคะ หุ้นรอบดึกนะ เพิ่มเติมคือความร่ำรวยนะคะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี วันนี้เราให้ทุกคนทำเหมือนเดิมเลยนะคะ วิ่งสี่ รูดหนึ่งห้าเก้าแปดสองจับมัดสี่หนึ่งนะคะ ตัวเจาะ นะคะก็คือแปดหนึ่ง ห้าเก้า สี่เก้า ห้าเก้าห้าแปด แปดหนึ่งสี่วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นหนึ่งนะคะ แอด บี ก็จะพูดไม่เยอะนะคะ เป็นคนพูดแบบไม่ค่อยเก่งนะ ก็เลยพูดได้แต่เรื่อง หุ้นหุ้นหวยหวยนะคะ ต่อ ต่อมานะคะจะเป็น ลา วี ไอ พี นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งเก้านะคะ รูดสอง หนึ่ง สาม สี่ ห้า จับมัดเก้าสองนะคะ ตัวเจาะคือสองสี่ เก้าหนึ่ง สามสี่นะคะ แล้วก็ หนึ่งสามสี่ เก้าหนึ่งห้า วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นหนึ่งเป็นสองนะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาเลยนะคะจะเป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี เราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่งสี่ รูดสอง ห้า เก้า แปด หนึ่ง จับมัดสี่สองนะคะ ตัวเจาะสองศูนย์เอ้ยสองหนึ่ง แปดหนึ่ง สี่เก้า หนึ่งสี่เก้า สองหนึ่งแปด วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น สองนะคะ ตัวนี้นะ คืนนี้เน้นหนักๆเลยนะคะ สามตัวจับวินให้แตกกันเลยนะคะ ให้สมาชิกจับกันเองนะ ส่วนตัวพวกนี้ แอด บี ตัวที่ แอด บี ชอบก็เลยจับไว้ให้นะ ต่อมาเลยนะคะจะเป็นดาวโจนส์ ปกตินะเราดาวโจนส์ปกติเราให้ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ คือวิ่งห้า รูดหนึ่ง แปด เก้า สอง สี่ จับมัดห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวเจาะสิบสี่ สองสี่ ห้าเก้า สี่ห้าเก้า หนึ่งสามสี่ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นหนึ่งนะคะ เราก็จะมีประชาสัมพันธ์นะคะ ก็คือถ้าสมาชิกนะคะ สนใจนะ สนใจที่จะมา อยู่บ้าน แอด บี นะคะ ให้ทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ คือ ตัวนี้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ จะมาอยู่บ้าน แอด บี ให้ทัก ไอ ดี นี้มาได้เลยนะ แล้วก็อ่านตัวนี้ด้วยนะคะ อ่านตัวนี้ เราอยู่บ้านเดียวกันนะคะ สนใจจะมาอยู่บ้าน แอด บี ก็ทักมาได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราพูดไปตรงๆทางช่อง YouTube เขาจะแบนนะคะ จะแบน แอด บี ก็เลยต้องบอกแบบนี้นะคะ อยากอยู่บ้านเดียวกันให้ทักมาตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะ ก็ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆตื่นมาขอให้เคฟูนะ สวัสดีจ้า